แม่แพรวทำกินสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มาอีกแล้วค่ะ แม่แพรวมาหาพี่น้องอีกแล้ว มาเพื่อที่จะเฮ็ดแนวอยู่แนวกินให้พี่น้องกิน มากับกระทะคู่ใจขาดกันบ่ได้ มื้อนี้แม่แพรวสิเฮ็ดผัดกะเพราหมู นุ่มๆสู่กินนะคะ หมูหมักหมูนุ่มๆกินแล้วมันนุ่มลิ้น จ้ะเดี๋ยวถ่ายกระทะมันฮ้อนจักหน่อยก่อน เดี๋ยวสิผัดกะเพราหมูนุ่ม ไข่ดาว มาจ้าแล้วละบัดนี้ ลงมือกินกันเฮาข้าวกับหุงฮ้อนๆไปนะข้าวหม้อดินนะ โอ้ย พูดนะ ข้าวฮ้อนๆนะแม่ เอาละพอก่อนเดี๋ยวจะกินบ่เบิด ไข่ดาวก็เตรียมพร้อมแล้วไข่ดาวเตรียมพร้อมแล้วค่ะไข่ดาว พร้อมแล้วจ้าไข่ดาวพร้อมแล้วจ้า พูดนะฮ้อนๆนะพี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้ามากินนำกัน แวบ แวบ พูดนะ มา ไข่ดาวด้วยไข่ดาวด้วย ไข่ดาวด้วยจ้า มาจ้าพี่น้องกินนำกันไข่ดาว แซ่บๆเลย หอมแท้นอหอมแท้นอคำแรกจ้าคำแรกคำแรกมาเด้อจ้าคำแรก โอ้ อร่อยมาก เอาน้ำก่อน แซ่บ สุดยอด มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าแม่แพ้วเฮ็ดเพื่อพี่น้องหลายๆ ไข่ดาว3 ใบพุ่นนะพี่น้อง สุดยอดเลย จับได้ ผัดกะเพราหมูนุ่มไข่ดาว ฝีมือเราเองทำเองกินเอง แซ่บเอง อิ่มเอง แม่แพ้วมักผัดกะเพราแบบนี้แบบว่า ให้มันมีน้ำบ่มักผัดกะเพราแบบแห้งๆเด้มักมีน้ำ มักแบบนี้ แซ่บพี่น้องแซ่บ หมูก็นุ่มๆ อร่อย อร่อยมาก โอ้แซ่บหลายพี่น้องแซ่บหลาย แซ่บหลายจ้า แซ่บหลาย สุดยอด โอ้ย อิ่มแล้ว บ่ไหวแล้ว ข้าวจานนึงก็กินบ่เบิด ซ้ำก่อนไข่ดาว บ่ไหวแล้วเด้อ พอแล้ว สต็อป จับ มีหมู่กินหลายๆคนก็สิแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้แม่แพ้วขอลาไปก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ มาติดตามกันเบิ่งว่าแม่แพ้วสิเฮ็ดหยังสู่พี่น้องกินเนาะ สำหรับคลิปนี้แม่แพ้วขอลาไปก่อน สุขภาพร่างกายแข็งแรงสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ ร่ำรวยร่ำรวยเด้อ สู่ผู้สู่คน มื้อนี้ไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย